ก็กราบสวัสดีกันเดียวแล้วทำไมกูต้องกราบด้วยวะครับก็กราบสวัสดีกันนะครับวันนี้ในเกม
เอา
Remnan กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเจอบอสอยู่โหมด Adventure นะครับโหมด Adventure นะครับผมลืมบอก Adventure โอเคมา
Let's go
เหนื่อยๆก็ไม่ต้องแปลกใจครับตอนนี้เวลาตี 4แล้วครับ มา
Cutscene ครับ
โอ
โอ้โห
้ย
โอ้หน้ากากอันนี้ติดอยู่ฝา ขอดาบมันจะดาบแม่ง เปิดมาต้องเอาเลือดลงก่อน
กูอาเทพ
โอ้ เฮ้ยอย่าเปิดคาถานารูโตะใส่อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
ตาย ตายอุ้ยเชี่ย
หาเบรกตัวนึงเบรก
ลายใช่ปะ อันเซินลูกน้องลายพูด โอ้ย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 ตายโอ้ย เฮ้ยลูกน้องหลายใช่ปะ เชี่ยห้องลูกน้องหลายโพด ไอ้ลูกเด็กไอ้ลูกเด็กไอ้ลูกเด็ก ไอ้นี่มันเล่นเป็นไอ้นี่มันเล่นเป็นอุ้ยอุ้ย ขอฮิวก่อน ไอ้นี่มันต้องการฮิว กูว่าเทพ ดูมันโดนพลังดูมันโดนพลัง นี่แน่นี่แน่ฟ้าผ่าฟ้าผ่า โอเคสวย ปาบ ปาบ โอ้ย reload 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 อุ้ย
อ๋อคาถานารูโตะคาถานารูโตะ
อะไรคือคาถานารูโตะ
มันปินปิน
<laughs> มันจัดการลูกเด็กมันอยู่
ไปหาวีละ
จะมาใส่กูทำไมเนี่ย กูเกี่ยวอะไรกับมึงอุ้ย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  โอ้ เชี่ยนี่น้องเป็นล้าน เอา <laughs> ข้างหลัง
บ่ได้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 
เอาละเอาละทุกคนเอาละดู อ๋อแทงลูกน้องถึงตายโง่
เอ้าพายิงใส่เปล่าเอ้า เอ๊ะมีสองตัว
ไม่รอดแล้ว
แม่งมันเสกตัวใหญ่มาสองตัว
โอ้เกิน
อะไรไปได้เมื่อกี้มาศึกษาบอสซิเปลี่ยนปืนกันแป๊บนึงเปลี่ยนปืนสั้นกัน
ศึกษาบอส
เมื่อกี้ไปศึกษาบอสอะไรอะไรอะไร
อ๋อศึกษาบอสโอเค
น่าจะเอาสกิลตบไปบิ ปืนเสกปืนเสก อันตบนะ ปืนเสกตบเด็ก
อ๋อปืนนวดทันเต
มันอาจจะปั่นได้ดี
อยู่ไส อยู่ไหน นั่นไง อยู่ไหนวะ เฮ้ยออกมาดิ เฮ้ยมึงติดเรเดียนนิดนึงก็ดีนะกูดีใจนะ มันห้องลูกเด็กมากูอะเทพ โดนไปโดนไปมึงอะโดนไป ไอ้ตัววันนั้นปั่นละอันนี้ปั่นไว้อีก อย่ามาอยู่วันเดียวกันตี อุ้ยชิบหายละชิบหายละ
เอาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า แป๊บนึงแป๊บนึง
ข้าตื่นมาแล้วข้าตื่นมาแล้วบ่เป็นยัง ก็บอกเราเพิ่นเป็นเทพ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะไปเยอะไป รีโหลดแป๊บ ปุ๊บเฮ้ยมันเห็นยัง ไอเชียห้องลูกอีกมาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราทางเทิงนี่ขึ้นได้ใช่ไหมอ้าวแล้วทำไมกูไม่ขึ้นมาล่ะ
เอ้าขึ้นมาเทิงนี้ได้
เออ ดูง่ายกว่าเยอะ นี่ บัลลี
กำลังมาพี่
easy easy ไปนึง เคลียร์ลูกน้อยกันอุ้ย ลูกน้อยยิงรัวเลยวะ แต่กูรัวกว่าวะ
ไอ้ลงมาได้ไอ้ลงมาได้
มันอยู่ใส่มันอยู่ใส่
มัน
มันห้องเด็กเพิ่ม โอเคสวย โอเคสวย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเคสวยโอเคสวยมากโอเคสวยมาก รู้สึกว่าอยู่ดีๆมีอย่างเลยแทงหลัง สวย สวย
เชี่ยปากกาเต็มเป็ด
ยิงอยู่ยิงมันหลังมันอยู่
เอาสองโต
กูอาทิตย์ สวยอยู่สวยอยู่
สองโตสองโต
สายฟ้ายิงไปสายฟ้ายิงไปสายฟ้ายิงไป เอาขึ้นไปได้เอา เสานี่ขึ้นได้ ไม่สนนะไม่สนนะเอาคุณบุลงวะ เฮ้ยเพื่อนคือยังบุลงจากการเป็นเทพวะ เกม เอาเกมโอ้โห
ไอ้ต้องขาบักนี่วะ
แม่ง เกมบัก แม่ง ว่าที่อะไรทุกคนเห็นเปล่าเกมผมบักอะทุกคนเกมผมบักอะ เห็นใจผมด้วยเกมผมบักทุกคน เอาวะชุบได้ไหมเนาะ ชุบได้ชุบได้ชุบได้ เฮ้ยมันเพิ่มเกาะ
ขึ้นเทิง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 
สองตัวแต่เลือดเขามันเลือดเดียวกันสิโอ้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 
อ่า
โอ้ยจูจู แต่มันก็โกงเหมือนเดิม
โอ้อีกตัวหนึงน่ะตัวธรรมดาติ
บูเลยโอ้แต่เลือดแม่งรุดน้ำกันหมด
ตัวไอ้เจอมันตัวสายฟ้าลิ้นคนยากเลย
โอ้ยขาเร็วหอก ตาเอ
จิตายละตัวไอ้ตายละ โอ้ตัวไอ้ตายตัวไอ้ตาย
ตัวคนปตะ
ไอ้ลงไปช่วยละไอ้ลงไปช่วยละ
โอ้ก็แตกเร็วหอก เขียนเน็ตแทงไว้ได้หรอวะ ปาบ ถอยเต้ยถอย มันเลี้ยวหอกไปตัวฮาเนี่ยเรียบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีกละเอาอีกละเอาอีกละห้องลูกเด็กอีกละ แดนอยู่ อุ้ยเฉียบลูกน้องมันลูกน้องมันว้าว
โอ้ยบักไฟฟ้ามาอีกแล้ว
ลูกน้องมันเต็มไปเลย ว้าวว้าวเน็ตว้าว ว้าวเน็ต ว้าวเน็ตว้าว
แม่งไอ้ลากสามตัวเลยพี่
โอ้โหสู้ๆ ไอ้เชี่ยห้องเด็กอีกละ ตัวเซมันอยู่เซ อ๋อตัวเซไฟบักอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เอา หลังวัดไซหลังวัดไซหลังวัดไซ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ เจ็บมาก
เอาลูก อ๋อ
โอ้ยเชี่ย
บีจะขึ้นไปหูข้างนั้นบีมาหูข้างนี้หูข้างนี้เล่นหูข้างนี้เล่นง่ายเล่นง่าย
เพิ่นตกใส่พลังเทพไปละ ใส่พลังเทพไปละ
เขาไล่เขาที่เขายิงไปได้แต่
มันก็ใส่อยู่นะใส่ไล่เขาอยู่นะ เฮ้ยอย่าวิ่งตามกูดิเฮ้ย มึงจะ เบียดเบียนพลังเทพไม่ได้นะ
เอ้า
อ๋อหมดละ โอ้ยแม่งตีทะลุแม่งตีทะลุเหี้ย ใจสู้ชนะยังไงวะ
เออโอ้โห
รู้ รู้ลิงแต่บอสใหญ่เลยวะ บอสใหญ่อยู่ใส่ด้วย บอกนี่เลย
ปัญญาอยู่น้ำไอ้มาไอ้มืดแล้วเด้อไอ้มืดแล้วเด้อบีห้ามนอกเด้อ
ผมจะพยายามเฮ้ยเอาบอสใหญ่เลยบอสใหญ่เลยใส่ยับใส่ยับใส่ยับ
เออแม่นแม่นแม่นเอาบัตรใหญ่เลย
เอ้ยแม่งแม่งแม่ง ทึกทึกทึกแม่งทึก
อย่ามันอย่ามัน
ชิบหายละชิบหายละเฮ้ยจุ้ย
หิวไหมหิวไหม
กำลังโดดหนีไปหิ้วกัน ใส่แม่
เย้
เล่นละครั้ง
ระฆังนี่แหละไอเห็นมันน่ะโจรแต่ว่าต้องเอาระฆังนี่แหละไปเปิด
สวยมาก ทุกคนครับ เราก็ได้ระฆัง จากการสู้บอสนี้จากโหมด Adventure นะครับ ได้ระฆังแล้วก็ได้อะไรอีกเพียบเลยผมไม่ได้ดู เหนื่อยมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
แต่ว่า ทีนี้ขอลาไปก่อนนะแค่ว่าไหม
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ